ใช้เองทำจริงดูแลตัวเองจริงๆ คุณคะ ลูกห้า
<laughs> มากกว่าคุณอีก
เขายังเขายังหล่ออยู่เลย
เออ
คุณเชน
จริง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ นี่
ะ
ค่ะ
วันนี้ เพราะว่าตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ชื่อเซรั่มตัวเต็มเนี่ยนะครับ ที่จดผ่านเวชสำอางเลยก็คือ Amado Face Gluta Aura White Serum เลย
อ
คือถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ืม
ใครอยู่ในวงการความสวยความงามเนี่ย เวลาเราขายครีมหรือขายอาหารเสริมอะ
ค่ะ
เราจะจดชื่อไว้ไม่ได้นะ
นั่นสิ
อือฮึ
ไว้นี่มันจดยากมาก มันจะต้องมีแบบว่าปริมาณที่มากพอนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เราก็เลยใส่ whitening ไปเนี่ยทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว สิบเอ็ดตัวก็เลยใช้ใช้คำว่า
โอ้โฮ
white ได้เลยที่แปลว่าขาวเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของคำว่ากลูต้าแล้วก็คำว่าออร่าอีก คือเราก็ใส่กลูต้าไทโอนทาหน้าเข้าไปเลยนะฮะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าทาต่อเนื่องเนี่ยคือต้องบอกว่าเจาะจงคนที่แบบอาจจะมีฝ้าไปเลย คือเป็นตัวแรกที่เป็นของอามาโดเองที่เจาะจงเรื่องฝ้า
ค่ะ
แล้วก็แบบคนที่เคยแบบไปใช้ครีมกวนนะนะ
ค่ะ
แล้วมันมีสเตียรอยด์แล้วเวลาสเตียรอยด์เนี่ยนะสิวมันขึ้นนิดนึงอ่ะสิว
อุ๊ยพังอะอืม
เออ
หัวช้างเลยนะ
ค่ะ
ใช่
ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็เลยใส่สเต็มเซลล์จากเกาหลีใต้นะครับ มีทั้งขู่เชิง ภูน้ำนะครับ แล้วก็ชะเอมเทศ ซึ่งจริงๆตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสไปเกาหลีแล้วไม่ได้ติดตมนะ คือถ้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้เวลาเขาพาเข้าซื้อครีมอ่ะเขาจะเป็นสเต็มเซลล์หมดแล้ว ไม่ใช่เมือกหอยทากไม่ใช่ยุคนั้นแล้วนะมันกลายเป็นสเต็มเซลล์จากพืชหมดแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็ใส่มาด้วยแล้วตัวนี้นะฮะไปดูผู้ใช้จริงเลยแล้วกันจะได้คิดออกนะครับ
อืม ค่ะ
นี่คือคุณเมย์ที่เป็นภรรยาพี่จอห์นสันเทวิน
อ
ค่ะ
นะคู่บุญของผมเองคือพี่
า ค่ะ
อืม
เมย์เนี่ยเขาก็เพิ่งคลอดลูกนะครับ ลูกพี่จอห์นสันจะเดินได้อยู่แล้วนะพอคลอดลูกครับฮอร์โมนดีดเห็นไหมฝ้าขึ้น เป็นจุดด่างดำเป็นกระแบบนี้นะครับทีนี้ใช้ตัวกูต้าเนี่ยทาทุกวันฮะเดี๋ยวไปดูหลังใช้ครับนี่
อืม ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงเห็นไหมคือผิวมันจะกระจ่างใสขึ้นเลยเลเวลหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าใส่
อืม ค่ะ กระจ่างเลยเนาะ
whitening หลายตัวมากใส่คอลลาเจนใส่โสมแดงใส่รากขู่เชิงเข้าไปสเต็มเซลล์จากพืชนะครับแล้วไปดูอีกสักคนหนึ่งคนนี้เนี่ยเขามีปัญหามานานมากแล้วเป็นเรื่องเนี่ยเห็นไหมเป็นเรื่องสิวสเตียรอยด์เรื่องแบบใช้
อืม
ค่ะโอ้โฮ
ครีมประหลอดครีมกวนนะครับทีนี้พอลองมาเป็นหนึ่งในคนที่ได้ test กูต้าเซรั่มตัวนี้ครับนี่ทุกวันนี้หน้าใสเออแล้วกลายเป็นแบบตากล้องตาม
ว้ายใสเลยอะ ค่ะ
Facebook อะที่เขาจะหานางแบบสวยๆอะ
อืม
ไปถ่ายให้หลายตากล้องมากแล้วเขาก็
เห็นไหม
ค่ะ
บอกว่าเอารูปไปใช้ได้เลยนี่คุณวินะฮะคุณวินี่ก็จะเป็นสาวอีสานสาวขอนแก่นเป็นสิวสเตียรอยด์มาตลอดชีวิตครับเพราะว่าตอนเด็กๆไปใช้ครีมกวนใช้ผิดแล้วมันไม่หาย
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
รักษายังไงก็อ่ะก็ไปหาคุณหมอแล้วก็แล้วก็ดีขึ้นเนี่ยนะครับแล้วสุดท้ายมาเจอกูต้าทาต่อเนื่องอย่างเป็นประจำนี่ทุกวันนี้หน้าเนียนขึ้นเออแล้วมีคือจากที่เขาอะคิดว่าชีวิตเนี่ยเขาจะไม่มีแฟนแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าไปหลงเสน่ห์อะไรนะคุณที่จะเป็นไม่ใช่สามีนะคือยังเป็นแฟนอยู่เนี่ย
อุ๊ยใสอะ ค่ะ
ค่ะ
ตามมาเฝ้านะฮะที่ออฟฟิศทุกวันเลยนะครับในวัยสามสิบเจ็ด
นั่น
ปีนะฮะ